เราเข้ามาดูข้างในกันเดี๋ยวให้พี่ตั้งสอนใช้
โรงเรียนอัจฉริยะ smart farm zone
ต้อนรับพวกเรา
ถือเป็นหนึ่งในแปดฐานการเรียนรู้ทุ่งใหญ่สารพีโมเดล
ครับเข้า เยี่ยมชม นะครับพี่ตั้งสอนใช้เรื่องของ
มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา วิทยาเขตสตูล ที่จัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ และถ่ายทอดนวัตกรรมชุมชนแห่งใหม่ในจังหวัดสตูล ตามแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นฐานการเรียนรู้ และเพื่อการจัดการพื้นที่อย่างเป็นระบบ ให้แก่ผู้สนใจเข้ามาศึกษา
ปัจจุบันเนี่ยการทำเกษตรนะครับ เราบอกว่าเราเป็น สี่จุดศูนย์ เราก็พยายามจะลดกระบวนการในการทำเกษตรนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในกระบวนการทำเกษตรนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย smart farm ข้างหลังเนี่ยเราก็มีระบบอัจฉริยะนะครับ มีแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ เช่นเป็นระบบเรื่องของเอ่อการเปิดปิดน้ำอัตโนมัตินะครับ มีเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมินะครับ หรือความชื้นในในระบบโรงเรือนนะครับ ซึ่งทำให้เราสามารถควบคุมปัจจัยในกระบวนการผลิตได้ง่ายนะครับ มันก็สั่งการผ่าน solenoid เพื่อไปเป็นวาล์วไปปิดครับ
โรงเรียนอัจฉริยะคือการนำเทคโนโลยีมาใช้บริหารจัดการภายในฟาร์ม เพื่อเป็นการประหยัดต้นทุนและเวลาในการทำงาน ซึ่งสามารถควบคุมระบบต่างๆ ได้โดยใช้ซอฟต์แวร์ และส่งสัญญาณจากฟาร์มเข้ามาในระบบสมาร์ทโฟน สามารถควบคุมการเปิดปิดปั๊มน้ำ วัดอุณหภูมิ และสามารถตรวจวัดคุณภาพน้ำแบบเรียลไทม์ รายงานผล onsite และยังสามารถวัดค่า พี เอช ดี โอ ฟาร์มได้อีกด้วย
แต่ละตัวอุปกรณ์จะเป็นตัวรับสัญญาณ Wi-Fi เราจะมี Wi-Fi ครอบคลุมทั้งพื้นที่ เพื่อให้อุปกรณ์แต่ละตัว
ที่ข้างๆเรานะครับ
ติดต่อ
เราต้องการจะเปิดน้ำก็แค่กด
ผ่าน สัญญาณ Wi-Fi แล้วเราจะสามารถ
มันก็จะเปิดน้ำของมันเองโดยที่เราอยู่ตรงนี้
บังคับ อุปกรณ์พวกนั้น
ไม่ต้องเดินไปลดปริมาณ
ผ่านแอปพลิเคชันในมือถือของเราได้
ทั้งคนและเวลา
ทุกอย่างจะอยู่ในโทรศัพท์มือถือ
เพื่อความสะดวก
โดยเราไม่จำเป็นต้องอยู่
ซึ่งเราเป็นคนสมัยใหม่ เราต้องใช้พวก
ในโรงเรือน เราสามารถควบคุมจากที่ไหนก็ได้ ที่เราสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้
ลดปริมาณคน เราจะใช้พวกแอปพลิเคชัน พวกอินเทอร์เน็ต ในการสั่งการอุปกรณ์พวกนี้
การควบคุมการทำงานของระบบไฟฟ้า ทางโรงเรียนอัจฉริยะทำการควบคุมโดยพลังงานแสงอาทิตย์ ในการขับเคลื่อนระบบไฟฟ้าของฟาร์ม ซึ่งจะไม่มีต้นทุนค่าไฟฟ้าแต่อย่างใด
ระบบทั้งหมดข้างหลังเนี่ยนะครับเป็นใช้พลังงานทดแทนนะครับ หรือว่าโซลาร์เซลล์ให้พลังงานกับระบบนะครับทำให้ค่าไฟเนี่ยเป็นศูนย์นะครับ เราก็ใช้สิ่งที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยเป็นการขับเคลื่อนนะครับ โดยเอาเทคโนโลยีมาใช้ในกระบวนการทำเกษตรลดต้นทุนต่างๆครับผม
โรงเรียนอัจฉริยะ smart farm zone พร้อมต้อนรับผู้ที่สนใจในการศึกษาเรียนรู้ระบบการบริหารจัดการภายในฟาร์ม
เพื่อใช้ Wi-Fi เราควรมาใช้
เพื่อนำไปปรับใช้ในพื้นที่ของตนเองได้
ปั๊มจาก
จากการที่ว่าหนูมาศึกษาที่นี่นะคะ หนูเห็นว่าระบบการทำงานของที่นี่มันทันสมัย แล้วก็ มันดูว่าที่บ้านหนูก็ทำเกษตรอยู่ด้วย หนูเห็นว่าถ้าเอาแบบนี้ไปปรับใช้ที่บ้าน อย่างหนึ่งก็ เอาไป มันไม่ต้องใช้แรงงานคนเยอะ แล้วก็ใช้แค่ระบบ Wi-Fi อะไรแบบนี้ค่ะ
หนูคิดว่าเทคโนโลยีมันทันสมัยค่ะ แล้วก็เพราะว่ามันไม่ต้องใช้ไฟฟ้ามันใช้โซลาร์เซลล์หนูคิดว่าพวกที่ห่างไกลที่เป็นภูเขาอย่างเงี้ยใช้ได้ค่ะ เพราะว่าพื้นที่ของหนูบ้านหนูจะเป็นเชิงภูเขาอะค่ะ
ระบบการบริหารจัดการ smart farm zone ถือเป็นแหล่งเรียนรู้และถ่ายทอดนวัตกรรมชุมชนเกษตรศาสตร์พระราชา ซึ่งจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ตรงตามความต้องการของผู้ที่มีเวลาน้อยในการทำเกษตร โดยการนำเทคโนโลยีที่มีส่วนช่วยในด้านการเกษตรในยุคดิจิทัลได้อีกด้วย